ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นอาทิตย์ที่สามของเทศกาลมหาพรต และพี่น้องคงจำวันที่เราไปรับเถ้า ก็พระศาสนาจักรก็ขอให้เรา ได้กลับใจใช้โทษบาปและสำนึกว่า ตัวเองเป็นฝุ่นดินและจะกลับกลายเป็นฝุ่นดิน แม้ว่าจะมีทุกอย่างมีชื่อเสียงเงินทองอะไรต่างๆสักวันหนึ่งก็คงจะไม่มีอะไรเหลือสำหรับเรา หรือว่าจะมีถ้อยคำที่บอกว่าจงกลับใจได้เชื่อในพระวรสารเถิด ก็หมายถึงว่าพระบิดาเจ้ายังให้เวลาเราที่จะกลับใจ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเราแก้ไขความผิดบกพร่องของเราได้เราก็อยู่ในหนทางแห่งความรอดจริงไหมครับ ในสัปดาห์ที่สามนี้บทอ่านบทแรกก็จากหนังสืออพยพก็พูดถึง โมเสส ที่หลังจากที่ถูก กษัตริย์พบว่าตัวตัวเขาเองนั้นได้ไปฆ่าคนชาวอียิปต์ก็เลยจะเล่นงานเขาเขาก็วิ่งหนีไป ออกไปไกลทีเดียวไปอยู่อีกแห่งหนึ่ง แล้วก็ไปพบ ครอบครัวหนึ่งชื่อครอบครัวของเยโธรเนี่ย ก็ไปเลี้ยงแกะรับจ้าง แล้วก็มีลูกสาว ที่เขา ก็ได้แต่งงานกับลูกสาวของเยโธรคนหนึ่ง จากนั้นในวันนี้ที่พูดถึงก็คือ โมเสสก็ไปไปเลี้ยงแกะเหมือนธรรมดาแต่วันนั้นไม่ธรรมดาก็เพราะว่า เขาได้เห็นไฟที่ไหม้ อยู่ในอยู่ใน อยู่ในป่าอยู่ในต้นไม้นั้นน่ะในพุ่มไม้นั้นน่ะแต่ ไหม้เท่าไหร่ก็ต้นไม้ก็ไม่ตาย เขาก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วก็ได้ยินเสียงของพระเจ้าตรัสกับ จากจากกลางพุ่มไม้ว่าโมเสสโมเสสเขาตอบว่าข้าพเจ้าอยู่นี่ พระองค์สั่งห้ามว่าอย่าเข้ามาใกล้กว่านี้จงถอดรองเท้าเสียเพราะสถานที่ที่ท่านยืนอยู่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ตรัสยังตรัสอีกว่าเราเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของเจ้าเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสาคพระเจ้าของยาโคบ โมเสสยกมือขึ้นปิดหน้าไม่กล้ามองดูพระเจ้า คราวนี้ พระองค์สั่งเขาว่าไงครับ เราสังเกตเห็นความทุกข์ยากของประชากรของเราในอียิปต์ เราได้ยินเสียงร้องเพราะความทารุณของนายงาน ก็ก็จับให้เขาทำงานหนักเหลือเกิน ทำอิฐ ขนหิน แล้วก็ใช้เหมือนทาสใช้เหมือนสัตว์ ฉะนั้นเวลาที่พวกเขาร้องไปหาพระเจ้าพระเจ้าได้ยินก็เลยสั่งโมเสสว่า นี่ให้ลงไป ยัง อียิปต์แล้วก็ ช่วยนำเขาออกจากประเทศนั้นไปสู่ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์กว้างใหญ่ ไปทางไปยังแผ่นดินที่มีน้ำนมน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเราเห็นว่าพระเป็นเจ้า ทุกวันนี้ก็ยังฟังเสียงของคนที่ทุกข์ร้อน ลำบากใจ ถูกทรมาน ด้วยวิธีการต่างๆนานา มนุษย์เราเนี่ย เป็นคนที่จะมีความรู้สึกมากกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย เวลาถูกกระทำ แต่คนที่กระทำนั้นใจร้ายขนาดที่ไม่รู้เลยว่า คนที่ถูกกระทำนั้นเจ็บปวด อันนี้ต่างหากที่ทำให้พวกเรามาต้องพิจารณาในเทศกาลมหาพรตนี่ว่าการกระทำของเราก็ดีคำพูดของเราก็ดีท่าทางของเราก็ดีทำให้คนอื่น รู้สึกเจ็บปวดบ้างหรือเปล่า หรือว่า จะเข้าทำนองที่ว่าใครเจ็บปวดก็เป็นเรื่องของเขาตัวเองไม่เกี่ยว เมื่อไม่นานมานี้ก็มีเด็กหญิงชาวเขาคนหนึ่ง ที่ถูก สามีภรรยา ทรมานเฆี่ยนตี และก็ใส่เข้าไปในกรงสัตว์ แล้วก็เอาน้ำร้อนเนี่ยเทลงไป โอ้โห ใจของคนที่ บอกว่าเป็นมนุษย์นี่ก็คือใจสัตว์ที่แท้จริง ตอนนี้เขากำลังตามล่าสามีภรรยาคู่นี้อยู่ ว่าทำได้อย่างไร ทำยังไงทำได้ลงคอ ทั้งๆที่เขาก็เป็นคนเด็กคนหนึ่งก็ยังเป็นคน อันนี้ ภาพ โทรทัศน์ฉายออกมาให้เห็นเป็นการประจานไม่ใช่แต่สังคมไทยเท่านั้นแต่ประเทศไทยทั้งหมด ว่าพวกเรายังปล่อยให้ผู้ร้ายลอยนวลยังปล่อยให้คนเนี่ยมองคนเป็นสัตว์และมองสัตว์เป็นคน อันนี้ก็คือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่ไม่เหลือเลย แทนที่จะมองมนุษย์เป็นมนุษย์ก็มองมนุษย์เป็นสัตว์ ดังนั้นเราจึงต้องพยายามพิจารณาดูว่า ในมหาพรตเนี่ยบางทีท่าทีของเราอาจจะมีอะไรที่ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนหรือเปล่า ส่วนในพระวรสารวันนี้ก็พูดถึง พระเยซูเจ้าบอกว่าพวกเราจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าหากว่าเราเดินในทางที่ไม่ถูกเนี่ยมิฉะนั้นก็จะพินาศ แล้วก็ พงบอกว่าเราบอกท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิตทุกท่านจะพินาศ เหมือนกับคนที่ตายในสมัยนั้น นะครับ แล้วก็ยังพูดอีกถึงต้นมะเดื่อ ที่ปลูกมาสามปีแล้วปกติต้องให้ผลแล้วสามปีเนี่ยแต่ปรากฏว่ามะเดื่อไม่ได้ให้ผลเลย ถ้าไม่ให้ผลเนี่ยก็คือ จะต้องบอกให้ เจ้าของก็จะบอกให้คนงานเนี่ยตัดทิ้งเสียเพราะโอกาสจะไม่มีแล้วอย่างเงี้ย พี่น้องครับ ภาพที่พระเยซูเจ้าฉายให้เราเห็น ในพระวรสารวันนี้ ในครึ่งแรกนั้นก็คือพูดถึงว่า จะมีคนสองกลุ่ม ผู้ซึ่ง ถูกฆ่าตาย ในโศกนาฏกรรมที่กรุงเยรูซาเล็ม และพระเยซูเจ้าก็จบลงด้วยการด้วยการอ้างอิงว่า โศกนาฏกรรมเหล่านี้ มันก็เป็นโศกนาฏกรรมของคนที่ฟังนั่นแหละ ถ้าหากเราไม่กลับใจ ถ้าหากเราไม่กลับใจเราก็จะพินาศกันทุกคน ส่วนตอนที่สองของพระวรสารในวันนี้ก็พูดถึงต้นมะเดื่อไงครับที่บอกว่าปลูกมาอยู่ในสวนองุ่นนั่นแหละ แล้วก็เขาบอกว่าในสวนองุ่นนั้นเป็นที่ที่ปลูกต้น มะเดื่อดีที่สุด ถ้าหากว่าต้นมะเดื่อไม่สามารถที่จะขึ้นที่นั่นมันก็จะไม่ขึ้นที่ไหนได้เลย ก็แปลกดีนะครับ ส่วน ต้นมะเดื่อ โดยทั่วไปแล้วก็ใช้เวลาสามปีเพื่อจะได้มีผล แต่ถ้าว่ามันไม่เกิดผลภายในสามปีนั้นน่ะ บางทีอาจจะไม่เกิดผลเลยก็ได้ นี่ก็เป็นการอธิบายให้พวกเราทราบว่า เจ้าของสวน องุ่น ที่ มีต้นมะเดื่ออยู่ในนั้น ก็จะบอกกับชาวสวนว่าถ้ามันไม่ได้ผลเลยก็คงจะต้องตัดทิ้ง แล้วคนที่เฝ้าก็บอกว่าขอเวลาหน่อยเถิดข้าพเจ้าก็จะพรวนดินใส่ปุ๋ยมากขึ้น นี่แหละครับก็คือการที่ พระศาสนาจักรก็พยายามที่จะบอกกับพระเยซูคริสต์เจ้าว่า ขอให้เวลาแก่สัตบุรุษ เพื่อพวกเขาจะได้มีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่หรือจะทำให้เกิดดอกออกผลได้ พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าเล่านิทานนี้สำหรับคนสองกลุ่มพวกแรกก็หมายถึง พวกอิสราเอลพวกที่สองก็หมายถึงพวกเรานั่นเอง ว่าอิสราเอลนั้นพระองค์ก็ประคบประหงมมานานแต่ก็ไม่เกิดผล ก็เลยต้อง ให้พวกเราเนี่ย มา รับ มรดกของพระองค์แทน ซึ่งมรดกนี้เป็นมรดกที่พระองค์หมายมั่นจะให้เขาได้ด้วยแต่คนอื่นก็ได้ด้วย แต่เขาในฐานะที่เป็นผู้ที่พระองค์เลือกแล้วตอนนี้บอกไม่ต้องการพระองค์ ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้คือมีชาวยิวอยู่ประมาณ ประมาณห้าร้อยคนที่กลับใจเป็นคาทอลิก นอกนั้นก็ยังถือศาสนาดั้งเดิมอยู่ พวกเราก็เลยบอกว่า บางทีเราก็ต้องสวดให้เขา ได้มีโอกาสได้กลับใจ เพื่อจะได้รับมรดกที่พระองค์เคยให้แก่บรรพบุรุษของเขา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์